สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบักฮุ่งฮอลแลนด์เนาะครับต้นที่ผมตัดไว้เนาะครับเห็นบ่พี่น้องมันก็แตกกิ่งขึ้นมาครับนี่มันก็เริ่มเริ่มเป็นดอกเป็นหยังแล้วครับสำหรับกิ่งนี้เนาะครับแต่ว่าสำหรับ ตัวนี้เนาะครับที่แรกว่าจะตอนครับแต่ว่าบ่มีเวลาปล่อยไปปล่อยมาจนเห็นบ่พี่น้องนี่เบิ่งเอานี่ จนมันเป็นหมากเป็นงวนเป็นงวนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันแตกกิ่งขึ้นเท่าใดมันก็เป็นหมากขึ้นมานํครับพี่น้องอันนี้ก็เก็บไปกิน หลายชุดเลยล่ะครับพี่น้องแต่ว่าเห็นบ่ข้างบนก็ได้ หมากก็ยังเป็นงวนๆอยู่ครับนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะฮอลแลนด์ ต้นพอต้นแมนผมก็เคยตอนไปหลายกิ่งแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามันขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังเป็นทุกงาทุกหยังให้ได้กินคือเก่านะครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ ช่วงนี้ก็ มันก็บ่ค่อยดกปานใดเนาะครับอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงอากาศเปลี่ยนเนาะครับพี่น้องแต่ว่าก็หน่วยก็งามอยู่ครับพี่น้อง หลายกิ่งก็หลายหมากครับพี่น้องเดี๋ยวผมอ้อมมาให้เบิ่งนะครับเห็นบ่พี่น้อง หน่วยก็งามๆเลยครับเห็นบ่แต่ละหน่วย ก็ใหญ่แน่บ่ใหญ่แน่แล้วครับก็อยู่ที่ฤดูกาลเนาะครับ ถึงฤดูฝนหลากฝนหยังมันก็สิหน่วยใหญ่ขึ้นเนาะครับพี่น้องแต่ว่ากระดกครับหน่วยงามดีครับ เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ก็หน่วยงามครับ ฟังพุ่นเนี่ยแหนงพุ่นแห้งดกครับพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะย่างอ้อมให้เบิ่งนะครับ ข้างหน้านี่ก็พริกเบิ่งเลยครับงามแน่บ่งามแน่ก็บ่เป็นหยังเห็นบ่พี่น้องนี่ กิ่งนี่ก็หน่วยงามครับพี่น้อง เห็นบ่ สำหรับบักฮุ่งมันก็ขึ้นเป็นฤดูเป็นช่วงเนาะครับพอช่วงนี้ มันตัดฤดูครับมันก็จะบ่เป็นดอกเป็นหยังครับแต่ว่าคันมันเข้าเปลี่ยนช่วงก็ยังเป็นหน้าฝนเลยหน้าหยังเนี่ยมันก็จะเป็นดอกเป็นหมากขึ้นอีกครับแต่ว่านี่มันก็เป็นในช่วงตัดของมันเนาะครับพอมันเป็นช่วงนี้แล้วมันก็จะหยุดครับแล้ว พอเปลี่ยนฤดูใหม่มันก็จะเป็นดอกเป็นหยังขึ้นมาอีกครับมันก็จะ เก็บกินเรื่อยๆครับสำหรับบักฮุ่งนี่บ่พี่น้องงามๆเลยเห็นบ่ สำหรับต้นนี้ การที่เฮ็ดเป็นจังซี่ก็คือที่แรกมันขึ้นเนาะครับมันก็จะสูงครับเฮาก็ตัดยอดเห็นบ่พี่น้องนี่ ห้อยตัด นี่ผมก็ไทยพี่น้องเห็นนะครับสำหรับห้อยตัดเนาะครับนี่พี่น้องนี่ พอตัดตรงนี้ปุ๊บเห็นบ่มันก็แตกขึ้นข้างบนในสามอันเนาะครับนี่ สามกิ่งมันก็เป็นหมากขึ้นมาเมื่อหนึ่งมันก็บ่สูงเพิ่มครับมันจะเป็นกิ่งสุดแค่นี้ครับ เพราะว่าคันเฮาปล่อยไปเนาะครับมันก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆพอสูงขึ้นไปเรื่อยต้นที่เฮาโน้มเฮ็ดเป็นเตี้ยอยู่แล้วนะครับพี่น้องนี่ มันก็จะรับน้ำหนักบ่ไหวเนาะครับมันก็จะล้มถิ่มพอเฮาตัดปุ๊บมันก็แตกแขนงครับพี่น้องนี่ การที่เฮาเฮ็ดจังซี่เนาะครับบัดมันแตกแขนงแล้วเฮาก็สามารถถอนได้ครับถอนกิ่งมันไปปลูกใหม่เฮ็ดเป็นหมกฮุ่งเตี้ยแล้วก็ได้ต้นพันธุ์เก่าเนาะครับ แต่ว่าคันเฮาบ่ถอนกันจังซี่นะครับพี่น้องเฮาปล่อยไว้ ปล่อยไว้มันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละให้ได้เก็บกินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เนี่ย หนึ่งมันก็บ่สูงเพิ่ม คือกิ่งซุ้มนี่ครับตัวนี้ก็ประมาณเลื่อยเข่าหน่อยนึงครับเนี่ย ตัวนี้ก็ประมาณเลื่อยเอวหน่อยนึงก็อยู่ประมาณส่วนนี้ก็บ่ได้สูงหลายครับเนี่ยเก็บได้สบายครับ การที่เขาตอนต้องเอาหน่อยลงจังหน่อยกว่านี้ครับอันนี้เขาปล่อยแล้วครับ ปล่อยไว้นะครับมันก็เป็นหมาก ให้ได้กินประมาณนี้แหละพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย อันนี้ก็คือบักฮุงนะครับบักฮุงที่เขาตัดยอดนะครับ ตัดยอดทำสาวก็เอิ่นนะครับ ตัดแล้วมันก็จะขึ้นกิ่งไม้แขนงไม้แต่ว่า เขาต้องตอนออกด้วยครับเขาจะเอาไว้เมื่อที่แรกมันก็เป็นเศร้าก็ยอดนะครับเขาก็ ตัดถิ่มแน่ตอนออกแน่นะครับก็เหลือไว้ประมาณระดับนี้แหละพี่น้อง จะหาหกกิ่งอยู่ประมาณนี้แหละมันก็จะได้เป็นหมากเป็นผลให้เขาได้กินครับเห็นบ่ เบิ่งครับจะชัดพี่น้อง ยังงามอยู่หมากมันก็ได้ เห็นบ่ คันมันเปลี่ยนจากฤดูนี้ไปมันก็จะเป็นหมากดกขึ้นอีกเขาก็ยังสามารถเก็บมันได้ เรื่อยๆครับ ตราบที่มันยังบ่เป็นเชื้อราหรือว่าเราสามารถที่ดูแลบ่ให้มันเป็นเชื้อราหรือขาดน้ำได้นะครับมันก็จะใหญ่ให้เราได้กินเรื่อยๆครับอันนี้ก็ถือว่าคุ้มครับต้นเดียวเปลี่ยนออกมาก็จะได้นี่คือต้นนี้ประมาณตอนนี้นะครับเจ็ดกิ่งแปดกิ่งเนี่ยครับเนี่ย หมากมันก็หลายขึ้นนะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาไทยพี่ให้น้องเบิ้งอยู่ประมาณนี้แหละครับสำหรับบักฮุงเนาะครับบักฮุงตัดยอดนะครับเขาเอิ้น ตัดยอดมันก็จะบ่ได้สูงขึ้นแล้วก็มันก็จะแตกหน่อไม้ยอดไม้ขึ้นมาเนาะครับ เฮาก็เหมาะสำหรับที่จะตอนไปเฮ็ดต้นอื่นได้หรือว่าปล่อยลักษณะนี้ย้อนๆเอาไว้เฮาก็ได้กินคือเก่าครับพี่น้องนี่บ่ต้องเสียเวลาปลูกใหม่ครับเร็วกว่ากันอีกครับเนี่ย ก็ได้ต้นเก่าได้พันธุ์เก่าเนาะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ